มาเจอแล้ววันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้ เดินทางมาเจอแล้วครับ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ แก่งลำน้ำพุงนะครับเนี่ย แก่งลำน้ำพุงเนี่ย จะอยู่ที่ตำบลกกประซิวนะครับนะ ซึ่งมา สอบถามได้เพราะว่ามันมีเพจอยู่แล้วนะครับ ก็มีบริการล่องแก่งนะครับ มีเรือ แล้วก็เจ้าหน้าที่พานักท่องเที่ยว ล่องแก่งชมนะครับลำน้ำพุงครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทัศนียภาพครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สะพานนี้ข้ามไปใส่ครับ สะพานนี้ข้ามไปใส่ อ๋อ โอเค อันนี้เขาเอื้อนน้ำพุงเนาะที่ไหลลงไปตองง้อเนี่ยบ่ครับ แล้วทั้ง และใต้ภูมันจะเป็นแก่งมันบ่ นี่ครับ ถ้าเข้ามาจาก อำเภอภูพานนี่ มันจะเป็น เข้ามาจากกิโลเข้ามานี่ ประมาณก็ได้ โอ้น้ำใสดีเนาะ ถ้าปกตินี่เขาวันเสาร์อาทิตย์มีคนมาเล่นหลายปะ
ครับแบบช่วงที่ว่าวันหยุดคือนักเรียนเขาหยุดแบบ
อ๋อ
คือแบบหยุดคือตอนนะครับหยุดสงกรานต์เนี่ย
อืม
เขาสีมาเล่น
เออ
หยุดแล้วพ่อแม่เขาพามาเที่ยวนะครับ
อ๋อครับครับ
ตอนอะไรนี่ครับเล่นสาม
ก็
นี่แถวโลนะมันล้นเข้ามา
อืม จากอัน ถ้ามาเส้นคำเพิ่มนี่จาก อำเภอภูพานนี่เข้ามานี่ประมาณถึงบ่15 กิโล มันเป็นบ้านหยังนี่บ้านนี่ บ้านกกปะซิวเลยแม่นบ่ อ๋อกกปะซิวตำบลกกปะซิว อำเภอภูพานนะครับ ก็ มาถ้ามาเส้นทางเตางอยนี่ก็ประมาณ32 กิโลเมตร จากเตางอยมา ถ้ามาเส้นคำเพิ่มก็เข้ามาอำเภอภูพานนี่ก็ประมาณ15 กิโลเมตร จะเป็นแก่งเนาะ เพิ่นมีเรือให้ล่องพร้อมบ่
เพราะมันเป็นน้ำ
น้ำมันหลายบ่หรือเก็บหรือบ่มีคน
บ่ค่อยมีคน
อ๋อ
ค่อยเทศกาล
ถ้ามีอย่างต้องไปติดต่อในศูนย์อพปรนี่บ่ โอ้ยหน้าตาหล่อๆบ่ให้ทายเนาะ นี่ก็ได้ข้อมูลจากลูกจากหลานนะครับ เพื่อนมานั่งเล่นนะครับ โอ้ยน้ำใสดีเลย
ต่อมันก็บ่อยหลายกันที่รถกระแสน้ำเลยนะ
คือจุดกำเนิดนะครับ น้ำนี่เป็นสายน้ำที่ไหลไปยัง เส้นเดียวกันกับ ลำน้ำพุงที่ผ่าน พญาเต่างอยนะครับนะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่เป็นแก่งนะครับโขดหิน นี่คือมาถึงแล้วครับนี่คือทางลงนะครับ ทางลงพี่น้องเอ้ย สุดยอด แม่นอยู่ครับ ธรรมดาแล้วครับนี่คือภูเขานะครับ ค่อยลงเดินลง นี่ แล้วก็จะมีบันไดนะครับบันได นี่ น่าเห็นไหมครับ ไป เดี๋ยวจะพา FC เดินบันไดอีกแล้วครับ เนี่ยพอมาถึงนะครับนะ มันจะเป็นแก่งหินนะครับ เป็นแก่งหินนะครับ น้ำจะใสมากเลยนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นแก่งอีกนะครับ เราก็จะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูนะครับว่า มันจะ สวยขนาดไหนนะครับ ไปกัน นี่ครับ พื้นจะลื่นนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ พื้นลื่นมากครับ น้ำจะใสเลยนะครับ น่ามา นอนเล่นน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองสกลนครนะครับ นี่ก็จะเป็นเขตรับผิดชอบของอบต.กกปลาซิวนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลนะครับ แต่ก่อนก็จะมีกิจกรรม ล่องเรือนะครับ ล่องเรือ นักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะล่องเรือนะครับ ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ ศูนย์อพปรนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ ตรงสถานที่เช็คอินนั่นแหละครับ ก็จะห่างจากอำเภอเต่างอยมาประมาณ32กิโลเมตร นะครับ แล้วก็จะ ออกจากอำเภอภูพานมาก็จะประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะเข้าไปในตัวเมืองสกลนครก็ประมาณ40กิโลเมตร ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ จะเป็นสถานที่ที่น่ามาท่องเที่ยวมากนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ พี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับไปกัน นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับของแก่งนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ แก่งลำน้ำพุงนะครับ ซึ่งลำน้ำพุงเนี่ย ตลอดสายยาวไปเนี่ยครับ จะ ไหลลงผ่านอำเภอเต่างอยนะครับ ตรงที่มี รูปปั้นพญาเต่างอยนะครับ พญาเต่างอยนะครับ ตรงนั้นแหละครับผ่านตรงนั้นนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ อยู่ในระหว่าง หลังจากฝนหยุดตกไปประมาณอาทิตย์กว่าๆน้ำก็จะ ใสแบบนี้นะครับ สามารถลงไปเล่นได้นะครับ เพราะน้ำจะใสมากนะครับ ก็ สถานที่ก็เป็นสถานที่ที่ หาง่ายนะครับนี่ นักท่องเที่ยวบางท่านบางกลุ่มก็ จะมา แคมปิ้งนะครับ มาเที่ยวมา ตั้งแคมป์นะครับ ปิ้งย่างนะครับ หลังจากที่ ดูความสวยงามของธรรมชาตินะครับ แก่งลำน้ำพุงนะครับ นี่ ตำบลกกปาซิว อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะพา ขึ้นไปข้างบนนะครับไปถามผู้รู้ว่า ระยะทาง ให้ชัดเจนนะครับท่านใดที่จะมาเที่ยวนะครับ ไปกันปะ นี่ครับเราก็มายัง เนี่ยครับ มันจะมีปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ครับ มีปั๊มน้ำมันหลังจากมาจากภูพานเนาะภูพาน สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ อันคุณพี่อยู่นี่เลยมั้ยครับ
ครับอยู่นี่
อ๋อ ส่วนมากนี่คนมาเที่ยวหลายป่ะครับ
ประมาณ 50-60 คน
ใน
ประมาณ
ช่วงมื้อไหนครับวันหยุดบ่
ก็ แล้วแต่เขาว่าเขามาจาก เดี๋ยวในเมืองจากต่างจังหวัด
อ๋อครับ
มาเราแก้ มาเราแก้เขามาเที่ยว
ส่วนมากนี่น้ำนี่สิลายหน้าใดครับ
ได้ก็ประมาณเดือน คันมันบ่แล้งเนาะก็ประมาณเดือนนี้ล่ะเดือนนี้ไป
ไปหาฮอดเดือนใดครับ
เดือน11 12
11 12เนาะอ๋อ
แล้วก็
มันอยู่ในเขตอันอำเภอภูพานเนาะ
ครับเขตอำเภอภูพาน
ตำบล
โคกปะซิว
โกกปะซิว บ้านโกกปะซิวบ่นี่ครับในเขตบ้านโกกปะซิวเนาะ อ๋อครับ แล้วเข้ามาจากอำเภอภูพานนี่จักกิโลครับ
11 กิโล
11 12ประมาณนี้เนาะ ครับถ้าไปเตางอยถ้าจากเตางอยมานี่เด้
ประมาณโอ้20กว่าหลัก
ครับ
ประมาณ17 18หลักนี่แหละใกล้เคียง
ใกล้เคียงเนาะครับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับข้อมูล ก็ใครยังมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะครับยินดีต้อนรับเป็นบ่
ครับมาเที่ยวได้เลยครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
เราแจ้งมาจากคุณเหรอ
ครับขอบคุณครับ
มัน มาเที่ยวกับ60 70คนแล้วแต่มันมีเรือนะเรือ
ล่องเรือพร้อมเนาะ
ครับมันมีเรือท่องเที่ยวนะ
ครับขอบคุณหลายๆครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครนะครับ มาเลยนี่มีปั๊มน้ำมันนี่ นะครับ จากจุดเช็คอินก็อีกที่หนึ่งแล้วก็ถ้าอยากมาแก่งหินก็ ปั๊มน้ำมันเลยนะครับเดี๋ยวมีคุณพี่เป็นคนแนะนำเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ